ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาร้านเติมเงินราคาถูกอยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับ Super Special Shop ปลอดภัย เติมไว ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้านเปิดให้บริการทุกวัน ยิ่งไอเรื่องบิดเรื่องโกงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เพราะว่าตัวร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทมาอย่างถูกต้อง ดังนั้นปลอดภัยหายห่วงแน่นอน อย่าลืมเติมเงินร้านนี้กันละครับ Super Special Shop และก่อนเติมเงินก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง MrSmitety ด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดไปเลยนะ สวัสดีชาว Meta Human และคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึง Scenario ใหม่นะครับ ที่มีการเปิดตัว Early Access ไปเมื่อ สอง สัปดาห์ก่อน Deviant Scenario เซิร์ฟนี้เล่นอะไรยังไง มีอะไรให้ทำบ้าง เดี๋ยวเรามารู้กันสั้นๆ ในคลิปนี้ครับสำหรับใน Deviant Scenario นะครับ มันจะเป็น Scenario พี วี พี พี วี อี ที่มันมีการผสมกันอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวนะครับ แต่ในการ พี วี พี ตรงนี้นะครับไม่ใช่เป็นการหยิบปืนมายิงกัน แต่หลักๆ แล้วมันคือการเอา Deviant มาสู้กันในโหมด พี วี พี นั่นเองนะครับ ซึ่งในเซิร์ฟนี้นะครับเราจะสามารถเรียก Deviant ออกมาสู้ข้างๆ เราได้เนี่ยสูงสุด สาม ตัวแบบนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า Deviant แต่ละตัวก็จะมีความสามารถและก็สกิลที่แตกต่างกันไป ตั้งแต่ passive สกิลหลักหรือว่าสกิลรองที่มีการสุ่มเจอจากการจับหรือว่าการผสมอะไรพวกนี้นะครับก็จะแตกต่างกันไปด้วยในแต่ละตัวที่เราจับมาใช้งานนะ ถ้าเราพูดกันแบบง่ายๆนะครับก็คือเหมือนกับ Palworld นะครับซึ่งเหตุผลที่ผมเปรียบเทียบกับ Palworld นะครับเพราะว่าในวันที่ สามสิบ ตุลาคมเดือนนี้นะครับก็จะมีการ collaboration กันระหว่างเกม Once Human และก็ Palworld นั่นเองนะครับซึ่งเราน่าจะมี Deviant ที่เป็น Limited Exclusive จากเกม Palworld เข้ามาอยู่ในเกมนี้ และน่าจะอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Deviant นี้ด้วยนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยเล่น Palworld เดี๋ยวผมพูดเข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับใน scenario นี้นะครับมันจะเต็มไปด้วย Deviant เลย เราสามารถมองเห็น Deviant จากข้างๆทางได้นะครับไม่ว่าจะอยู่ตามจุดต่างๆ มันก็จะมี Deviant ประปรายลอยกันเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเราจะไม่มีการทำบิวปืนเลยนะครับเพราะว่าในตัวอุปกรณ์พวกนี้นะครับจะไม่มีคุณสมบัติพิเศษนะครับเป็นแค่เกรดของสวมใส่นะครับที่เพิ่มเลือดเยอะกว่าปกติ แล้วก็ไม่ต้องมีการใช้ mod อะไรเลยนะครับก็แค่ craft มาใช้งานปืนเนี่ยหลักๆ ก็เหมือนกับการเอาไว้ยิงลดเลือดมอน เพื่อให้เรามีโอกาสจับ Deviant ได้ง่ายขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของการจับ Deviant ไปใช่ไหมครับแน่นอนว่า Deviant ทุกตัวใน scenario นี้นะครับเราสามารถจับออกไปใช้ข้างนอกได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Deviant ตัวไหนก็ตามนะครับที่เราจับมาเนี่ยมันก็จะมีหน้าต่าง interface แบบนี้นะครับคือตอนแรกอาจจะงงๆหน่อยเอ้ย rank B คืออะไรนู่นนี่นั่นคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เรามาพูดถึงสิ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้สักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับว่าใน scenario นี้นะครับทุกตัวเราจับไปใช้งานในเซิร์ฟเวอร์อื่นๆได้หมดเลยนะครับอย่างตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราจับผึ้งมาเนี่ยตอนแรกใน interface มันจะมีแบบเป็นลงเป็น rank มีความสามารถสกง skill damage อะไรพวกนี้นะครับเราสามารถกดปรับเปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้นะครับเปลี่ยนจากตัว Deviant Secure นะครับกลายเป็น Standard แบบนี้ เราก็จะสามารถดูได้นะครับว่าตัวนี้มี skill rating เท่าไหร่ Activity Rating เท่าไหร่ เราจะได้เลือกได้นะครับว่าเราจะเอาตัวนี้ย้ายไปเซิร์ฟนู้นเซิร์ฟนี้หรือเปล่าทำให้เราสามารถหา Deviant ได้ง่ายและเยอะมากๆใน scenario นี้นะครับทีนี้เรื่องของการที่ Deviant สามารถเอาไปใช้งานเซิร์ฟเวอร์ได้เนี่ยเราก็จบไปนะครับเรามาดูกันต่อแล้วกันนะครับว่า หลังจากที่เราเข้ามาในนี้เนี่ยเราจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับคือแผนที่ของใน scenario นี้นะครับ มันจะมีอยู่ สอง โซนก็คือโซนมาริบัตส่วนหนึ่งและโซน Winter อีกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราจะอยู่ในบริเวณแถวๆ Verdant Arena นะครับ ซึ่งสภาพอากาศเนี่ยก็ยังไม่มีร้อนไม่มีหนาวนะครับ ยังอยู่ในช่วงอุณหภูมิปกติ แต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มออกไปในเขตทะเลทรายตรงนี้นะครับ มันจะเริ่มร้อนขึ้นแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้มีการกินอาหารหรือว่าใส่ชุดที่มีการต้านทานอุณหภูมิพวกนี้เราสามารถเป็น heat stroke ตายได้นั่นเองนะครับ รวมถึงการขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็จะเป็นโซนหนาว ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ในโซนที่มีอุณหภูมิติดลบอีก ก็ตายได้อีกเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเท่ากับว่าการเล่นใน scenario นี้มีเรื่องอุณหภูมิเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ และอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าในช่วงที่เราเกิดมาเนี่ยมันจะอยู่แถวๆ Verdant Arena นะครับ ซึ่งสัญลักษณ์ไอคอนนะครับมันจะมีอยู่ สองสาม อย่างที่เราควรจะรู้นะครับว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคือสีเขียวๆแบบนี้ Verdant Arena จริงๆมันไม่ใช่แค่ชื่อนี้หรอก มันจะมี Arena อื่นๆด้วยนะ อย่าง Verdant Arena Hot Spring Arena Snow Sprite Arena แล้วก็ตัว Witch Arena นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตอนนี้มี Arena ใหญ่ๆอยู่ สี่ อัน ส่วนยิมย่อยๆ ก็มีประปรายไปอีกนะ ซึ่งยิมเนี่ยจะมีสัญลักษณ์สีเป็นแบบนี้นะ เป็นเหมือนกังหันลม แล้วก็เป็นเหมือนเสาวาร์ปในตัวด้วยนั่นเองนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเปิดแผนที่มาในบางยิมเนี่ยเราสามารถที่จะ teleport ไปได้เลย โดยที่เรายังไม่ต้องไปกดเสาวาร์ปด้วยซ้ำนะครับ และอีกหนึ่งอย่างก็คือตัว Witch Statue ที่จะอยู่ตามในเมืองที่เราไปฟาร์มทรัพยากร ไม่ว่าจะเป็น Material หรือว่า Deviant ที่มีปนๆกันอยู่ในเมืองนั้นๆด้วยนั่นเองนะ ซึ่งในแต่ละเมืองนะก็จะมี Deviant ที่เกิดเฉพาะเจาะจงแบบนี้ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างในตัว Evergreen ในเมืองนี้เนี่ยเราสามารถเจอ Deviant ได้อยู่ สาม ตัว ตัวแรกก็คือ Pup Buddy ตัวที่ สอง ก็คือตัว Bunny ตัวที่ สาม ก็คือ Paper Doll ซึ่งแน่นอนว่าใน สาม ตัวนี้มันมีร่าง morph ของมันเองใช่ไหม อย่างตัว Pup Buddy เนี่ยก็มีร่างสีทองที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาอ่ะเราก็สามารถมีโอกาสเจอแล้วก็หาจับได้เหมือนกัน ตัว Bunny อย่างอลิสหรือว่าอะไรพวกนี้ก็มีโอกาสเจอ Paper Doll ที่เป็นตัวร่างคุกกี้ก็มีอยู่ในนี้เหมือนกันนะครับ และนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเจอ Deviant อะไรในเซิร์ฟนี้นะ ถ้ามันเป็นร่าง morph เราจับได้และเอาไปใช้งานจริงได้ด้วยนะครับ ซึ่งในการจับ Deviant เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ยากมากมายนะ อย่างแรกเลยคือเราควรจะมี Binding Grenade ซึ่งเราสามารถ craft ได้ในโต๊ะแดงนะ ก็ไปเรียน skill นะครับในตัว Memetic Cradle แบบนี้ เรียนมาก็จะมี skill พวกนี้ให้ craft นะครับ ในช่วง phase แรกของเซิร์ฟเวอร์นะครับก็ปลดมาแค่ สาม tier สาม ระดับตรงนี้นะ ดังนั้นใน tier สี่ tier ห้า ถ้าเกิดว่าเราอยากจะฟาร์มทรัพยากรอะไรพวกเนี้ยเราก็ต้องรอวันด้วยนั่นเองนะ ซึ่งระเบิดในแต่ละระดับเนี่ยยิ่งสูงขึ้นก็จะมีโอกาสจับ Deviant ในเลเวลที่สูงขึ้นได้ ระเบิด tier แรกนะ Binding Grenade ก็คือตั้งแต่ช่วงเลเวลศูนย์ถึงเลเวลสิบก็จะสามารถจับได้จนถึงโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุดนะครับ ส่วนระดับ สอง ก็เพิ่มไปทีละสิบเวลนะครับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือ
ผมชอบขึ้นลิฟต์
เอาสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมชอบลงรถผมชอบลงเรือผมชอบลงเหนือ
ผมไม่ชอบลงลิฟต์
แต่ว่าในระดับ สี่ นะครับ มันจะตั้งแต่ สี่สิบ ถึง สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็เลเวล สี่สิบห้า บวกเนี่ยจะใช้ตัว Binding Grenade สีทองที่เป็นระดับสุดท้าย ก็จะทำให้โอกาสการจับ Deviant ทุกๆ ระดับเนี่ยสามารถสูงขึ้นได้ในระดับสุดท้ายนั่นเองนะ อย่างที่บอกว่าวิธีการจับ Deviant ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะทำให้เลือดมันลดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พอถึงจุดหนึ่งสักครึ่งหลอดลงไปเนี่ยก็เริ่มถือตัว Binding Grenade แล้วก็เล็งได้นะครับว่าเอ้ยเราจะเห็นเปอร์เซ็นต์จับเลยชัดเจนนะครับว่าโอกาสจับเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่ามันขึ้นถึง ร้อย เนี่ยยังไงการจับครั้งนั้นก็ติดแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าเราไปจับ Deviant ที่มี rank สูงๆนะครับยกตัวอย่างอันนี้เป็นตัว Strength Door อันนี้นะครับมันเป็น Tier S ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็คือ rank เกือบสูงสุดและระดับเกือบสูงสุดที่สามารถหาได้เลยนะครับโอกาสจับก็จะยากหน่อย โดยการที่ต่อให้เราลดเลือดมันไปนะครับแล้วก็มีในส่วนของระเบิดสีทองเอาไปจับเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นโอกาสที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะๆนะแต่อย่างน้อยก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็มีโอกาสจับที่ถือว่าสูงแล้วนะครับแต่สำหรับในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมันจะมี Deviant เฉพาะที่สามารถหาได้ในเซิร์ฟเวอร์นี้เท่านั้นนะครับอย่างตัวที่อยู่ข้างหลังผมตรงนี้นะครับแมวสีขาวมีปีกนะครับแน่นอนว่ามันคือตัวบอสใหญ่ของตัว arena นั่นเองนะครับซึ่งในเซิร์ฟเวอร์อื่นคุณไม่สามารถหาได้ คุณต้องมาหาได้จากเซิร์ฟเวอร์นี้เท่านั้น ซึ่งวิธีการหานะครับเราไม่สามารถจับจากปกติได้ แต่เราสามารถทำได้จาก สอง วิธีการครับ วิธีแรกก็คือการลง arena แล้วก็เก็บเหรียญตัว Victory Base นะครับแล้วก็เอามาแลก ซึ่งในแต่ละเซิร์ฟเวอร์และแต่ละ arena นะครับจะแลกได้แค่ยิมละ ห้าสิบ ชิ้นเท่านั้น หมายความว่าใน ห้าสิบ คนแรกหรือ ห้าสิบ ชิ้นแรกของเซิร์ฟเวอร์ ถ้าแลกแล้วหมดแล้วหมดเลยนะครับ first come first serve ใครมาก่อนได้ก่อนซื้อได้เยอะเท่าไหร่ ก็เอาไปเท่านั้นได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาไม่ทันอูเล่นไม่ทันครับ จับนู่นนี่นั่นอะไรไม่เสร็จสักที ลง arena ก็ไม่ผ่าน ไม่ต้องกังวลครับ มันมีวิธีที่ สอง ที่คุณสามารถทำตัวยีน mutagen ตรงนี้ มารับในส่วนของ Deviant ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ วิธีที่ สอง ก็คือการลง arena ครับ ซึ่งเอาจริงเนี่ยมันค่อนข้างยากในระดับหนึ่งเลยนะ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ลงมาหลายรอบแล้ว แต่มันก็ไม่ drop สักทีนะ ซึ่งมันก็ถือว่ายากในระดับนั้นเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเอาภาพ Deviant ทั้ง สี่ ตัวมาให้ดูแล้วกันนะครับว่าร่างพิเศษที่สามารถหาได้ในเซิร์ฟนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งในส่วนของวิธีการที่เราจะเอายีนพิเศษตรงนั้นไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปแยกในเรื่องของระบบตู้ Deviant Fusion ข้างหลังตรงนี้อีกทีหนึ่งก็จะสอนแยกกันไปอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับว่าระบบ Deviant Fusion เนี่ยมันใช้งานยังไง และรวมไปถึงในเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมันใช้งานแบบพิเศษยังไงได้บ้างนะครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงตัว Wishing Statue ที่อยู่ตามเมืองแบบนี้นะครับว่ามันใช้งานยังไง ซึ่งวิธีการใช้งานจริงๆ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เราก็แค่ไปฟาร์มทรัพยากรในเมืองนั่นแหละ มันจะมีโอกาสได้ตัว Wish Coin มานะครับ พอเรามี Wish Coin เนี่ยเราสามารถเอาไปใช้งานในตัว Wishing Statue ได้นะครับ ซึ่งการใช้งานก็จะเป็นการใช้งานแบบสุ่มนะว่า หนึ่ง ใน สาม ตัวที่มันเกิดประจำเมืองนั้นเนี่ยมันจะออกมาเป็นตัวอะไรกันแน่ อันนี้ใช้ในกรณีที่สมมติว่าเราฟาร์มจนหมดเมืองแล้วจับมันจนไม่เกิดหรือว่าไม่เจอตัวที่ต้องการสักที เราสามารถใช้ Wish Coin เนี่ยในการกระตุ้นบังคับให้มันออกมาได้ หนึ่ง ตัวนะครับ แต่ว่าหลังจากใช้งานแล้วเนี่ยมันจะติด cooldown ตู้ด้วยนะ ก็ ไม่ได้ใช้งานได้ตลอดนะครับ ทีนี้เรามาอยู่ในเนื้อหาหลักกันดีกว่านะครับว่าแล้วเราจะเอา Deviant เนี่ยออกไปใช้ต่อสู้ยังไงนะครับในตอนเริ่มแรกนะครับระบบ Symbiosis หรือว่ากระเป๋า Deviant ของเราเนี่ยมันจะว่างเปล่าอยู่นะครับ เมื่อเราจับ Deviant มาได้อยู่ในกระเป๋าแบบนี้นะครับอ่าไม่ว่าจะจับมากี่ตัวก็ตาม เรามาเมนูข้างบนนะมันจะมี Symbiosis แบบนี้อยู่ พอเรากด Symbiosis เข้ามานะครับมันจะมีช่องว่างๆแบบนี้นะครับเราก็กดไปที่ช่องว่างตรงนั้น แล้วเราก็เลือก Deviant ที่เราจะเอามาใช้งานแบบนี้ครับ แล้วเราก็กด F select ใส่เข้ามา Deviant ก็จะมาอยู่ในช่องตรงนี้ หลังจากที่ Deviant มาอยู่ในช่องแบบนี้ เราก็มากดตรงสล็อตตรงนี้นะครับลำดับไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ก็เป็นแค่ลำดับตัวที่ หนึ่ง สอง สามเฉยๆซึ่งมันจะไปอยู่ตรง Quick Slot สี่ ห้า หก ที่เราเคยใช้วางของหรือว่าไอเทมกดใช้ตรงนั้นแทนนะครับ หลังจากที่เราเลือกได้ว่าแต่ละตัวเราจะเอาอะไรใส่บ้างใช่ไหมเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ กด F ใส่เข้าไปในแต่ละสล็อตแบบนี้ได้เลยนะ หลังจากที่เราใส่ไว้ในสล็อตเรียบร้อยนะครับ มันจะมีอีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องรู้นะครับ เวลาเราไปลง arena หรือว่ายิมนะครับ ตั้งแต่ยิมเล็กจนถึง arena ใหญ่เนี่ย เราสามารถที่จะให้ Deviant มันใช้สกิล auto ได้ โดยที่เราไม่ต้องกดเองเลยนะครับ ก็คือเวลาเรากดเลือก Deviant เนี่ย มันจะมีตรงนี้ด้านขวาจอนะครับ ข้างล่างตรงรายละเอียดเนี่ย มันจะมี Auto Cast พี เอส ไอ Skill นะครับ พี เอส ไอ Skill คืออะไรนะครับ มันคือสกิลหลักของ Deviant ที่มันจะใช้งานนะครับ อย่างตัว Atomic Snail นะครับ ตัว Quantum Charge อันนี้คือสกิลหลักที่เป็นเทคนิค ดังนั้น พี เอส ไอ Skill เมื่อเรากดใช้งานนะครับ มันจะใช้งานสกิลนี้ แล้วมันจะทำงานทันทีนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะต้องมานั่งกดเองนะครับ ก็ปล่อยมัน auto ไปแบบนี้ได้เลยนะ แต่มันจะ auto เฉพาะในยิมเท่านั้นนะ ข้างนอกถ้าเกิดว่าเราไปฟาร์มทรัพยากรหรืออะไรพวกเนี้ย เราจะต้องกดเองอยู่ดีนะ interface ต่อมาที่เราควรจะรู้นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของ Deviant มาดูส่วนสำคัญอย่างแรกก่อนเลยนะครับ คือระบบตรงนี้นะครับ มันจะมีเรื่องของ Symbiosis Level ด้วย ระบบ Symbiosis Level คืออะไรนะครับ ถ้าเราไม่ได้ปลดระบบ Symbiosis Level เราจะไม่สามารถอัปเกรด Level Deviant ให้สูงขึ้นได้ ในช่วงแรกนะครับ ระบบ Symbiosis Level เนี่ยจะอยู่ที่ระดับ หนึ่ง ซึ่ง Level Deviant ที่เราจะอัพได้ก็คือไม่เกิน Level ยี่สิบ อิงตามระดับตรงนี้แล้วกันนะครับ เนี่ยช่วง Level หนึ่ง ปลดถึง Level ยี่สิบ ช่วง Level สองถึงสามสิบ Level สาม สี่สิบ Level สี่ สี่สิบห้า Level ห้า ห้าสิบ ตามนี้นะครับ พอเราถึงจุดหนึ่งนะ พอทำ quest หลักอะไรไปเรียบร้อยนะ quest หลักเนี่ยจะบอกให้เราไปตี arena ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากจะตี arena ได้เนี่ย เงื่อนไขคือเราจะต้องมี Deviant Value ถึงตามที่กำหนด Deviant Value คืออะไรนะครับ คือ Deviant แต่ละตัวเนี่ยมันจะมี cost value แบบนี้นะครับตรงรายละเอียด ซึ่ง Deviant ยิ่ง rank สูงก็จะมี value ที่สูง โดยปกติแล้วนะ แต่ไม่ใช่กับทุกตัว บางตัวเป็น rank A เหมือนกัน value ไม่เท่ากันนะครับ และถึงแม้ว่ามันจะเป็น rank A บางตัวก็จะมี value ที่ต่ำมาก อย่างเช่นตัวนี้ Rainman มี value อยู่ที่ สาม นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ value มันถึงตามที่กำหนดเนี่ย เราก็ไปหา Deviant rank สูงๆอ่ะ based on ก่อนเลยนะครับ rank ตัวไหนสูง เอาตัวนั้นมาใช้งานก่อน วิธีการดัน value ก็ไม่ได้มีอะไรยากมากนะ ก็แค่ไปจับ Deviant มา แล้วก็เอามาโยนลงใส่ตรงกระเป๋าตรงเนี้ยให้มันแต้มมันถึง พอแต้มถึงปุ๊บ เราก็ทำ quest ไปตี arena แล้วก็ปลดระดับได้แค่นั้นเองนะครับ ซึ่งในการทำแบบนี้มันก็จะมีปลดไปเรื่อยๆนะ พอถึง phase หนึ่งมันก็จะปลด quest ต่อไปให้ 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 เพื่อที่เราจะสามารถปลด High Level ของ Deviant ได้นั่นเองนะครับ แต่สำหรับใครที่คิดว่า เอ้ย อย่างนี้เราเก็บเลเวลให้มันเสร็จๆ แล้วก็ย้ายไปเซิร์ฟอื่นได้หรือเปล่านะครับ อันนี้บอกตามตรงนะครับว่าเราไม่สามารถดึง Deviant เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นี้ได้ในตอนนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับเซิร์ฟ Deviant Secure เนี่ยอยู่ในช่วงของ Early Access อยู่ แล้วก็ยังไม่มีการรองรับระบบการ Transfer Deviant เข้ามานั่นเองนะครับ เนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่า เอ้ย Deviant เราเห็น rank เราเห็นอะไรชัดเจน เลเวลเราก็เห็น ซึ่งในปัจจุบันยังไม่สามารถโยนเข้ามาได้นะ แต่เอาออกไปอ่ะ เอาออกไปได้ ต่อมานะครับคือจำนวน capacity ที่ใส่ได้ พอเราปลดตัวระบบ Symbiosis Level เนี่ย ช่องก็จะเพิ่มขึ้น ความจุตรงนี้ก็จะใส่ได้มากขึ้น และ Level Cap ก็จะสูงขึ้นด้วยนั่นเองนะ ทีนี้ฝั่งซ้ายเราเคลียร์กันไปนะครับ เรามาดูinterface สำคัญฝั่งขวากันบ้างดีกว่า ในหมวดแรกนะครับก็คือ Info หรือว่ารายละเอียดของ Deviant นะ อย่างแรกนะครับคือ Rank Deviant แต่ละตัวจะมี Rank ของมัน และใน Deviant ประเภทนั้นๆ มันจะล็อก Rank มาเลยนะครับ ยกตัวอย่าง Butterfly Emissary ไม่ว่าคุณจะจับตัวอะไรก็ตาม ออกมา Rank B แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางเกินนี้ เพราะว่ามันบังคับมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่า Rank B จะไม่เก่ง อ่า สังเกตจากทีมที่ผมใช้งานอยู่ปัจจุบันก็ได้นะครับ ผมจะมีการใช้งาน Rank B อยู่ สอง ตัว ซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้ที่คุณเห็นคือทีม meta ณ ปัจจุบันที่เล่นง่ายนะครับ ต่อมานะครับคือ Level ซึ่งเราสามารถอัพเลเวล Deviant ได้แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า Deviant ตัวไหนเนี่ยเลเวลยังไม่ตัน ยังไม่ถึง cap ที่เราทำได้ เราสามารถใช้ตัวเมนูนี้ได้นะครับ Upgrade Level โดยการเพิ่มเลเวลนะครับ ก็จะมีตัวเหมือนคุกกี้เหมือนเจลลี่เนี่ยเอาไว้กินเพื่อเพิ่มเลเวลแบบนี้นะครับ ซึ่งคุกกี้ก็จะมีอยู่ สาม ระดับณ ปัจจุบันนี้นะครับ มีตัวก้อนสีเขียว ก้อนสีฟ้า แล้วก็ก้อนสีทองนะครับ ซึ่งก้อนสีทองก็จะให้ เอ พี เยอะหน่อยนะ อืม แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับคือ Deviant จะมีเลือดของมันเอง ถ้าเกิด Deviant ตายมันก็จะกลับไปอยู่ในสถานะที่รอการทำงานรอบต่อไป ก็รอฟื้นฟูเลือดให้เต็ม รอฟื้นฟูพลังงานให้เต็ม ถึงจะสามารถออกมาสู้ได้อีกรอบนึงประมาณนี้นะครับ และในการตายในยิมนะครับ มันจะไม่สามารถเกิดซ้ำได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าตายแล้วก็คือม่องนอนรอในกระเป๋าไปเลยนะครับ ก็ไม่สามารถสลับตัวระหว่างยิมได้ ต่อมาคือเรื่องของ value เอาง่ายๆก็ไม่มีอะไรนะครับ มันคือค่าที่ต้องการสำหรับการปลดตัว Symbiosis Level รู้ไว้แค่นี้ก็พอนะครับ ต่อมาคือ Fusion Chance นะครับ ซึ่งจริงๆในเซิร์ฟเวอร์ปกติที่ไม่ใช่ Deviant Secure เนี่ย ก็มีระบบตรงนี้เหมือนกันนะ มันคือจำนวนที่สามารถใช้งานในการฟิวชั่นในตู้ Deviant ได้ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงเรื่องของการฟิวชั่น Deviant ในคลิปต่อๆไปนะครับ ต่อมาคือ Damage พื้นฐานที่เราเห็นนะครับว่า เอ้ย ตัวนี้มีค่า Damage เท่าไรประมาณนี้นะครับ ไม่ได้หมายความว่ามันจะตีเข้า damage เท่านี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันอาจจะมีตีเข้าแรงบ้างเบาบ้าง ขึ้นอยู่กับว่ามันตีโดนอะไร เข้าใจแบบนี้แล้วกันนะครับ และใน stat chart ตรงนี้นะครับ ก็จะมี stat ตามนี้เลยนะ เอ ที เค เอช พี P Attack เอส พี Attack P Def เอส พี Def มันคือความชำนาญเฉพาะด้านนะครับของ Deviant แต่ละตัวว่า Deviant ถนัดด้านไหน เก่งด้านไหนอ่อนด้านไหนก็จะสามารถดูได้นะครับ ต่อมาคือเรื่องของ trait นะครับ Deviant แต่ละตัวก็จะมี trait เหมือนกับที่เราเล่นปกติอะถ้าเกิดว่ามันเป็นลายพิเศษหรือว่าเป็น morph พิเศษเงี้ยก็จะเป็น trait พิเศษของมันด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถจะหา Deviant พวกนี้นะครับ หรือว่าเราอยากจะผสม Deviant ให้มันออกมามีนิสัยที่ต้องการได้จากระบบฟิวชั่นซึ่งเดี๋ยวว่ากันในคลิปหน้านะครับ ต่อมาคือเรื่องของเทคนิคและ skill รองนะครับ เทคนิคเนี่ยคือ Deviant ในประเภทนั้นเนี่ยมี skill แบบเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ Strength Door มีเทคนิค Lift Door ทุกๆ ตัวจะมีเหมือนกันหมด ก็คือ skill เฉพาะสำคัญนั่นเองนะ ต่อมาคือ skill Passive ครับ จริงๆ มันก็ไม่เชิงเป็น skill Passive แหละ มันเป็น skill Active ที่เรากดใช้งานเองไม่ได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ Strength Door ตัวนี้นะครับมี Pulse Orb ที่เป็นการโจมตีปกติของมันนะครับ อย่างเช่นทุกๆ แปด วิมันก็จะตีออกไปเป็น Pulse Orb เรื่อยๆ และมี skill Provoke ในการ taunt ศัตรูได้ แต่ในขณะที่อีกตัวหนึ่งนะครับ มี Catalyze นะครับที่จะเพิ่มความอึดให้กับตัว Deviant ของเรานะครับอ่ะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งบางตัวนะครับจะมี skill เยอะหน่อยแบบนี้ เห็นไหมว่าในแต่ละตัวนะครับมันก็จะมีการสุ่ม skill ออกมาไม่เหมือนกัน เอาเข้าใจง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าใน role ของมันนะครับสาย Attack สาย Support สาย Tank เนี่ยมันจะมี skill ที่สามารถเรียนได้อยู่นะครับ ยกตัวอย่างว่าเราไม่ได้อยากได้ Strength Door ที่มี Provoke เราอยากได้ Strength Door ที่มีตัว Pulse Ray กับ skill อื่นๆ อย่างตัว Lightning Pierce อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถผสมบังคับให้มันออกได้นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการผสมเหมือนเดิมครับ รอคลิปหน้า และต่อมาคือ Passive Skill ครับ Deviant ทุกตัวจะมี Passive ของมันเองนะครับ ว่ามันทำงานอะไรยังไงนู่นนี่นั่นว่ากันไปนะครับ และหน้าสุดท้ายนะครับก็คือความสามารถที่เซิร์ฟเวอร์อื่นๆทำงานได้ อย่างเช่นตัว Snow Globe นะครับ ก็จะเอาไปผลิต Snowball ในการปาลูกบอลหิมะได้อะไรแบบเนี้ยมันคือความสามารถที่เซิร์ฟปกติมันมีอยู่แล้วนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณไม่พอใจหรือว่าอยากจะเคลียร์ Deviant ใหม่นะครับ คุณสามารถที่จะกดไปใน Deviant ที่คุณไม่ต้องการได้นะครับ แล้วก็มากด Replace ตรงนี้เพื่อจะทดแทนตัวใหม่ หรือคุณจะลบออกไปก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ไม่หายนะ มันก็แค่จะกลับไปอยู่ในกระเป๋าของเราแบบนี้ครับ และนอกเหนือจากนั้นนะครับ พวก Deviant บางตัวนะครับ ยกตัวอย่าง Digby Boy ที่ขุดแร่นะครับ มันสามารถที่จะขุดทรัพยากรเฉพาะเซิร์ฟนี้ได้ อย่างเช่นมันสามารถขุดก้อน อี พี แบบนี้ที่พร้อมใช้งานได้ด้วยเหมือนกันนะ ซึ่งต่อให้เลเวลสูงไม่ได้หมายความว่ามันจะออกมาที่เป็นก้อนระดับสูงได้เยอะนะครับ อย่างตัวนี้นะครับเลเวลสองออกมา ห้าสิบสอง ก้อน แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสุ่มออกมาได้ไม่เท่ากันนะว่า ตัวนี้จะขุดได้เท่าไรกี่ชิ้นนู่นนี่นั่นว่ากันไปก็มาจากการสุ่มทั้งหมด Skill Rating ไม่ได้ส่งผลมากขนาดนั้นนะครับ หรือแม้กระทั่งตัว Locking Beaver นะครับ ก็สามารถที่จะไปแทะไม้แล้วก็ได้มาเป็นตัว Grenade สำหรับใช้จับ Deviant ในเซิร์ฟนี้ก็มีเหมือนกันครับ แต่ Deviant ที่มันผลิตเป็นของ Crafting นะครับ มันก็ไม่ได้อะไรอ่ะเนี่ยเวลาเรารับมานะครับ ก็ได้แค่ของ Crafting อย่าง Deviant กระต่ายนะครับ Lethal Rabbit ก็จะได้ในตัวก้อน Combat Memories เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันคือ Base Item ในการ craft ตัวก้อน อี พี แบบนี้นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ก้อน อี พี จริงๆ หา Digby Boy มาอย่างเดียวก็จบแล้วนะครับ และอีกตัวหนึ่งที่ดูสำคัญเหมือนกันนะครับ ในกรณีที่เราจะจะมีของไป craft ของจับ Deviant เยอะอย่างเงี้ยนะครับ Paper Doll สามารถช่วยได้นะครับ เพราะว่าตัว Paper Doll เนี่ยจะได้ตัว Binding Stone หรือว่าเป็น Base Item หลักในการใช้งานเป็นของ craft ในการทำที่จับนั่นเองนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราไปฟาร์มในเมืองเวลาเราเปิดกล่อง มันก็มีโอกาสได้ตัว Binding Stone อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Storage หรือว่าตัวกล่องเกียร์กล่องอาวุธ อะไรพวกนี้มันได้อยู่แล้วนะครับ แต่การที่จะไปเปิดกล่องได้มานะครับต้องเป็นเมืองที่เลเวลสูงๆหน่อย อย่างในบางเมืองแบบนี้นะครับ Grey Water Industrial Zone เนี่ยไม่ได้มี Binding Stone ให้นะครับ เปิดไปเนี่ยแทบจะไม่ออกเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเมืองที่ระดับเลเวลสูงๆหน่อยนะครับ ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ Tundra Exclusion Zone อย่างเงี้ย เปิดทุกกล่องที่เป็น Storage หรือว่าเป็นกล่องเกียร์กล่องอุปกรณ์กล่องอาวุธอะไรพวกเนี้ยคือได้เยอะมากนะครับ ทีนี้เราอธิบายเรื่องระบบพื้นฐานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา guiding กันเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่จะเริ่มเล่น scenario นี้กันดีกว่านะครับ อย่างแรกไม่ต้องเอาตัวหลักมานะครับ สร้างตัวรองหรือว่าตัวละครใหม่มาเลย แล้วเอามาเล่นในนี้ หนึ่ง ตัวทิ้งไว้ได้เลยนะครับ เมื่อไหร่ที่เราอยากจะได้ Deviant มาใช้ในการผสมทำ Deviant ห้าห้า มี skill สวยๆเอาไปใช้งานอะไรอย่างเงี้ย มาจับในนี้จะง่ายกว่าการไปฟาร์มใน dungeon อะไรพวกนั้นอีกเยอะเลยนะครับ เพราะว่ามันเยอะจำนวนมันเยอะมันสามารถหาได้ง่ายนะครับ อย่างต่อมานะครับคือเรื่องของการดึงของมาใช้จากตัวแต้ม Eterna Land นะครับ หลักๆเลยนะครับคือดึงของที่จะใช้งานในการ craft ของเริ่มต้นที่สำคัญสำคัญดึงมาใช้งานได้เลย ไม่ต้องรอในการไปฟาร์มนะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Deviant เอาไปสู้ไปฟาร์มทรัพยากรในเมืองเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าเลือดเราน้อย Deviant ตีแรง รวมถึงบางโซนเป็น pollution เราไม่สามารถใส่ชุดต้านทานได้ในช่วงแรกๆนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำเบียร์หรืออะไรพวกนี้นะ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็โยนของผ่านตัว Account Depot ใช้ยังไงนะครับ ไปดูในคลิป short ได้สอนไว้แล้วนะครับ พอเราโยนของเข้ามาผ่าน Account Depot Material ต่างๆ พวกนี้เมื่อไหร่จะใช้อะไรเท่าไหร่ขาดอะไรยังไง ดึงมาใช้เลยนะครับ เพราะกว่าที่คุณจะฟาร์มทรัพยากรแบบหาทังสเตนหานู่นนี่นั่นได้ ช่วงแรกค่อนข้างยากครับ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้รีบ rush ช่วงแรก ๆ โดยการที่เข้าถึงพลังงานให้เร็วทำเตาเผาทำโต๊ะแดงขั้น สอง อะไรให้เร็วนะครับ เราจะได้ได้เปรียบกว่าคนอื่นในการเล่นเพื่อเก็บ arena เก็บยีน mutation อะไรพวกนี้มันจะดีกว่านะครับ และอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะไกด์แนะนำสำคัญเลยนะครับว่า เลือกคลาสเชฟจะดีที่สุดนะครับทำไมผมถึงยังจะยืนยันว่าเป็นคลาสเชฟทั้งทั้งที่ เฮ้ย combat มันก็ไม่ได้เกี่ยวนี่ อย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปฟาร์มในโซนที่มันเลเวลสูงๆ อยากไปจับ Deviant เลเวลสูงๆ ในช่วงวันแรกๆ ให้มันได้เปรียบกว่าคนอื่นเนี่ย คุณจะต้องไปจับ Deviant ในโซนหนาว ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่มีแต้มไปแลกของทำชุดกันหนาว ไม่มีของ craft สิ่งที่จะทำให้คุณไปได้เร็วที่สุดนะครับ คือการทำอาหาร ช่วงแรกๆนะครับ เราก็ทำอาหารกันหนาวแบบกินง่ายๆไปก่อนนะ อย่างตัว salty ที่เป็น spice metal แบบเพิ่มกันหนาวกันร้อนอะไรเงี้ย ช่วงแรกทำอะไรแบบนี้กินไปก่อน แล้วก็รีบไปจับ Deviant เลเวลสูงเอามาใช้งานนะครับ อย่างต่อมานะครับ พอเราเป็นเชฟใน phase หลังๆ phase ที่ สอง อะไรเงี้ย เราสามารถที่จะกินเบียร์ทับได้ในช่องเดียวกัน เพราะว่า Orbital Stew นะครับ มันจะอยู่ในหมวดของช่องน้ำและเบียร์ก็อยู่ในหมวดของช่องน้ำด้วยเหมือนกันทำไมผมถึงแนะนำให้กินเบียร์นะครับ เพราะเวลาเราไปโซนเลเวลสูงๆนะครับ นอกจากติดเรื่องของสภาพภูมิอากาศแล้ว มันมี pollution หรือว่าหมอกกัด sanity เราด้วยนะครับ การจะไปหาทรัพยากรต่างๆ ในช่วงหลังๆ ในการเอามาทำที่จับเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย คุณต้องไปฟาร์มในโซนเลเวลสูง การที่คุณจะกินแค่อาหารกันหนาวอย่างเดียว หรือต้องมานั่งเปลี่ยนชุด craft ไป craft มานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันเปลืองทรัพยากรช่วงแรกนะครับทำชุดอะไรก็ได้มาใส่ทำอาหารกันหนาว กินเบียร์เข้าไป เชฟก็คือจบไปได้แทบทุกที่เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า sanity คุณต่ำนะครับ มันจะไม่มีตัว The Fool มากอดคอคุณแล้ว แต่มันจะมี By the Wind มายิงคุณแทนนะครับ ซึ่ง By the Wind เนี่ย มันค่อนข้างเลเวลสูงแล้วก็อันตรายมากนะครับในช่วงแรกๆ ถ้าเกิดว่าคุณเลือดน้อยหรือว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะสู้เนี่ย ค่อนข้างลำบากในการฟาร์มทรัพยากรเหมือนกันนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่ากินทั้ง Orbital Stew ได้แล้วก็กินเบียร์ได้เนี่ย มันจะฟาร์มง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ อีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของทีม meta นะครับ การที่คุณเล่นทีม meta นะครับ มันสามารถที่จะช่วยคุณในการฟาร์มข้างนอกง่ายขึ้น ลง arena ง่ายขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่า Deviant บางตัวอยู่ในโซนหนาว ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ก็รีบไปฟาร์มทรัพยากรแบบนั้น อย่างที่ผมพูดไปก่อนนั้นเนี่ยดีกว่านะครับอ่ะทีม meta ในปัจจุบันตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ หลักๆที่คนจะนิยมใช้กันเลยนะครับ คือ Atomic Snail Snow Globe แล้วก็ Electric Eel นะครับ ตัว Atomic Snail นะครับ จะช่วยฟื้นฟูค่าพลังงานในการใช้สกิลให้กับ Deviant ทุกตัวในทีม พอมันฟื้นฟูได้เร็วขึ้น กดสกิลได้เร็วขึ้น ก็ทำ damage ได้เร็วขึ้น ง่ายๆแค่นั้นเองครับ ต่อมาคือ Electric Eel นะครับ เหมือนกันนะครับ ช่วยฟื้นฟูค่าพลังงานให้กับทีมได้ทุกตัวเลย แล้วตัวมันเองใช้พลังงานค่อนข้างน้อยนะครับ มันเลยทำให้ฟื้นฟูทั้งทีมได้เร็วขึ้นด้วย และอีกหนึ่งตัวเป็น ดี พี เอส สำคัญในปัจจุบันนะครับ Snow Globe จะเห็นได้ว่ามันใช้พลังงานเยอะมากนะครับ ถ้าไม่มี สอง ตัวนี้ในการช่วยฟื้นฟูพลังงาน กว่าตัวนี้จะออกสกิลได้นานมาก แต่แลกมากับ damage ที่โคตรแรงครับ อีกหนึ่งไกด์เลยนะครับ ก็คือเรื่องของยานพาหนะช่วงแรก และในช่วงปัจจุบันด้วยนั่นเองนะครับ ก็คือจักรยาน จักรยานในเซิร์ฟนี้อึดมากนะครับ มันแทบจะไม่พังเลยแต่ว่าเออบางคนมันก็ใช้พังได้อะแต่จริงๆ ถ้าเราขับเนี่ยมันแทบจะไม่พังความทนทานแทบจะไม่ลดเลยนะครับ ดังนั้นจักรยานเนี่ยเป็นยานพาหนะอย่างแรกที่ผมอยากจะแนะนำให้ craft มาใช้เวลาเดินทางมันจะได้ง่ายนั่นเองนะครับ ต่อมาคือเรื่องของการเก็บเลเวลตัวละครเราเองนะครับ บอกตรงๆว่าการเก็บเลเวลกับ monster ลำบากนะครับ ไม่ต้องไปพยายามฝืนนะครับ ดังนั้นวิธีการเก็บเลเวลช่วงแรกจริง ๆ แล้วมีแค่ทางเดียวเลยคือการทำคอมมิชชั่นครับ คอมมิชชั่นเนี่ยจะให้ EXP ที่เยอะมากนะครับ รวมถึงเงินแล้วก็ไอเทมต่างๆ ที่เริ่มต้นพอใช้งานได้ แต่หลักๆเลยคือ EXP เยอะมากนะครับ ใน phase หนึ่งเนี่ยสำหรับการทำคอมมิชชั่นอย่างเดียวนะครับเลเวลจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ประมาณนี้ แต่ไม่ต้องไปฝืนอัพเลเวลต่อ ไม่ต้องไปฟาร์มอะไรมันยุ่งยากนะครับ ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวพอ phase สองเนี่ยคุณจะขึ้นเลเวลห้าสิบ ได้เองนะครับ เพราะมันจะง่ายมาก การทำคอมมิชชั่นอย่างเดียวใน phase ที่สอง week ที่สองเนี่ย มันจะทำให้เลเวลของคุณเนี่ยถึง ห้าสิบ ได้เลย โดยที่ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยครับ เรื่องของเงินในเกมนะครับสำหรับใครที่อยากจะหา Energy Link นะครับ ง่ายสุดคือการตียิมหรือตี Arena แค่นั้นเองนะครับ ก็สามารถมีเงินใช้ได้ตลอดเวลาแล้วนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ผมว่าหลายคนน่าจะมีปัญหาในช่วงแรกคือ Acid ที่มีไม่พอใช้นะครับ วิธีการหา Acid ง่ายๆเลยนะครับ ช่วงแรกบ้านเดินได้ครับ หลังจากที่เราเคลียร์บ้านเดินได้ช่วงแรกได้นะครับ เราก็จะมี Acid ใช้แบบนี้เลยนะครับ และ Stardust ก็หายากเหมือนกันนะครับในเซิร์ฟนี้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำโรงงานค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ Stardust นะครับนอกเหนือจากการหาได้จากบ้านเดินได้แล้วนะครับ ก็คือการไปเปิดเสาเมือง Cliff Anchor นะครับ เราก็จะมีตัว Stardust Sword มาใช้ในการ craft ชุดด้วยนั่นเองนะ ช่วงแรกก็ใส่ชุดเท่าที่เรา craft ไหวไปก่อน แล้วเราค่อยกระโดดมาทำชุด tier ห้า ใน phase ที่ สอง ทีเดียวไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนคอนเทนต์ถัดไปเกี่ยวกับเซิร์ฟ Deviant Secure เดี๋ยวตามมาอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Deviant Fusion ใช้ยังไง Arena หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช้ทีมแบบไหนผ่านเนี่ย เดี๋ยวจะค่อยๆ อัปเดตตามมาอีกทีหนึ่งนะครับ ใครสงสัยอะไรนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ถามได้ใต้คลิปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะไล่ตอบเท่าที่ตอบได้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ คุณสามารถกดสมัคร Membership เป็นกำลังใจกันได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ